ถ้าประเมินจากถ้อยแถลงก็คงจบละค่ะเหตุระหองระแหงความไม่พอใจแต่ถ้าสังเคราะห์จากปฏิกิริยาและน้ำเสียงน่าจะยังคงติดใจอยู่บ้างละค่ะป.ประยุทธ์บอกว่าต่างคนต่างหาเสียงแล้วก็หลุดออกมาว่าต้องระมัดระวังการพาดพิงกันด้วยนี่แค่หยิบวาทกรรมหาเสียงในอดีตมาต่อยอดแล้วก็ชี้ว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปดังนั้นจะเลือกแบบเดิมไม่ได้ยังเป็นเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมลองฟังเสียงนี้ดูค่ะ
เลือกคราวที่แล้วเพราะอยากจะได้นายกที่มาดูแลความสงบ วันนี้ ความสงบมันมีอยู่แล้วครับ สิ่งที่ไม่มีก็คือตังในกระเป๋า ตังในกระเป๋าจะให้นายกคนเดิมมาบริหารแค่บริหารไม่เป็นแล้วครับ สองก็คือ8 ปีแล้วครับ8 ปีแล้วครับลุง
นี่แค่บางช่วงบางตอนที่ปราศรัยพาดพิงในเวทีย่อยเขตประทุมวันกทมนะคะฟังกันแค่นี้ออเดอร์พอค่ะถ้าฟังเยอะกว่านี้เรียกว่าความเดือดเนื้อร้อนใจอาจจะเพิ่มมากขึ้นไปอีกได้นี่ยังไม่นับรวมความในใจของหมอหนูอนุทินชาญวีรกุลที่ปราศรัยเปิดใจว่าคนในพรรค80%มีที่มาจากพรรคไทยรักไทยและไม่เคยคิดร้ายกับนายทักษิณชินวัตรคนที่นายกบิ๊กตู่เคยเอ่ยปากว่าอย่าพูดชื่อนี้ผมไม่ชอบ แต่เอาค่ะถึงเวลานี้เข้าพบปิดห้องขอโทษกันไปแล้วค่ะเมื่อวานนี้ระหว่าง3ป.โดยเฉพาะป.ประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละค่ะกับแกนนำพรรคภูมิใจไทยเรียกว่าหมอหนูทำใจสู้ดีสู้เสือกับ ราชสีห์บอกเข้าไปขอโทษเหตุที่ปราศรัยพาดพิงในเวทีหาเสียงด้วยการนำวาทกรรมในอดีตมาต่อยอดจริงๆแล้วก็เป็นที่สังเกตอยู่ค่ะว่าไม่น่าจะเป็นชนวนเหตุได้ขนาดนี้แต่น่าจะมีอีกข้อสังเกตหนึ่งค่ะคือการปราศรัยที่เลยเถิดไปต่อยอดความสัมพันธ์กับฝ่ายตรงข้ามอย่างทักษิณชินวัตรน่าจะเป็นเหตุมากกว่าค่ะ
ก็ไม่มีอะไรอะนะไม่มีอะไรก็มาชี้แจงให้ฟังแค่นั้นเอง เข้าใจอะไรล่ะเขามี ไม่ใช่เขามีความคิดเขาอยู่แล้วหัวหน้าพรรคอะนะ ไม่มีอะไรผมไม่มีอะไรเนี่ยผมก็คุยกับท่านปกติไม่มีอะไรเลยก็ไปทวง ก็ผมก็บอกว่าก็ต่างคนต่างก็หาเสียงไปแต่ก็ระวังใน ภาพรวมด้วยแล้วกันนะ เพราะพรรคที่ผมไปเป็นสมาชิกเข้าผมก็สั่งมาแล้วอย่าไปยุ่งกับใครเขา
การหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ต้อง ไม่มีพูดถึง พรรคอื่น นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้แจ้งไปในทางพรรคแล้วว่าพูดแต่เรื่องที่พรรคภูมิใจไทยต้องการสื่อสารกับประชาชน พูดแต่เรื่องพรรคว่าพรรคภูมิใจไทยจะทำอะไรกับพี่น้องประชาชน ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ไม่ต้องพูดถึงพรรคอื่น นะครับ อันนี้ต้องขอโทษ ใน ความสื่อสารที่ ไม่ชัดเจนของผมไปยังลูกพรรคแต่จะไม่มีอีกแล้วครับ